มาเลือกซื้อหมูที่ตลาดนะครับ จะเลือกใช้เป็นหมูสันนอกหรือหมูสันในก็ได้นะครับ แล้วแต่ชอบเลย เราจะหั่นเป็นแผ่นบางๆแบบนี้ก่อนนะครับ แต่ไม่ต้องบางมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไปหั่นเป็นเส้นอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาถึงขั้นตอนการหั่นเป็นเส้นแล้วนะครับ พยายามหั่นให้มันเท่าๆกันนะครับ ไม่หนาจนเกินไป แล้วก็ไม่บางจนเกินไปครับ เพื่อจะเดี๋ยวเราไปตากประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะครับ หมูจะได้ออกมาสวยแล้วก็ลดความชื้นเท่าๆกันครับ หั่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาหมูไปหมักกันครับ มาถึงขั้นตอนการเตรียมเครื่องหมักนะครับ ก็จะมีพริกไทยดำ หรือจะใช้พริกไทยขาวผสมกันด้วยก็ได้นะครับ แล้วก็กระเทียม น้ำตาล แล้วก็เกลือนะครับ ในสูตรนี้จะเป็นสูตรของคีโตนะครับ ก็คือใช้น้ำตาลของหญ้าหวาน แล้วก็เกลือชมพูนะครับ เมื่อตำพริกไทยนะครับ แบบหยาบๆเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอากระเทียมใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ตำให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งครับ ตำให้ละเอียดนะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปหมัก มันจะได้ซึมเข้าในเนื้อหมูได้ง่าย แล้วก็เวลาเราไปทอดมันจะได้ไม่ต้องเป็นเศษในกระทะด้วยนะครับ จากนั้นเราก็จะเอาหมูที่เราหั่นเรียบร้อยแล้วครับ ใส่กระมังไว้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาตัวเครื่องหมักนะครับ ที่เป็นพริกไทยดำกระเทียมที่เราตำเรียบร้อยแล้ว จะเอาไปใส่ในหมู จากนั้นก็ใช้มือเลยครับขยำขยำนะครับ ประมาณสัก 2-3 นาทีเพื่อให้เครื่องเทศพริกไทยดำกับกระเทียมซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ หลังจากขยำไปแล้ว 3 นาทีนะครับ เดี๋ยวเราจะมาใส่ส่วนผสมน้ำตาลและก็เกลือชมพูนะครับ น้ำตาลหญ้าหวานใส่ 5 ซองนะครับ แล้วก็เกลือชมพูใส่ 1 ช้อนโต๊ะครับ หรือถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ได้ทานคีโตก็สามารถใส่น้ำตาลทรายทั่วไปได้เลยนะครับ ก็ประมาณสัก 1 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยเกลือชมพูนะครับ 1 ช้อนโต๊ะ หรือจะใช้เป็นเกลือทั่วไปก็ได้นะครับ หมูปริมาณ 1 กิโลนะครับ ต่อเกลือ 1 ช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราจะใช้มือของเราเนี่ยครับ ขยำอีกครั้งหนึ่งนะครับ 1-2 นาทีนะครับ เพื่อให้เกลือแล้วก็น้ำตาลซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับ แต่อย่าลืมล้างมือให้สะอาดด้วยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำหมูไปตากกันครับ เดี๋ยวเราจะมาตากหมูกันนะครับ เพิ่งซื้อคอนโดตากหมูมาจากใน Shopee นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ มีหลายไซส์นะครับ ราคาประมาณ 70-120 บาทนะครับ แล้วแต่ไซส์ การที่ตากในมุ้งลวดแบบนี้จะช่วยเรื่อง ป้องกันเรื่องแมลงวันด้วยนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีจริงๆครับ ก็สามารถจะตากในกระด้งก็ได้นะครับ จัดเรียงหมูเป็นเส้นเป็นแถวๆนะครับ อย่าให้ติดกันจนเกินไปนะครับ เดี๋ยวเวลาเราแกะมันจะได้แกะง่ายด้วยครับ จัดวางเรียงนะครับ หมูในคอนโดมุ้งลวดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะนำหมูไปตากกันนะครับ ประมาณ 1-2 ชั่วโมง แล้วแต่ว่าวันนี้แดดดีหรือไม่ดีนะครับ แต่ว่าวันนี้วันที่ทำนะครับ ก็แดดดีมากๆเลยนะครับ มาดูหมูกันนะครับ ตากไปแล้วประมาณ 1 ชั่วโมงนะครับ หมูก็ค่อนข้างจะลดความชื้นลงแล้วนะครับ สีก็จะเริ่มเข้มขึ้นนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาไปกลับด้านนะครับ ตากไปแล้ว 1 ชั่วโมงนะครับ เรามากลับด้านหมูกันนะครับ แล้วก็จะนำไปตากต่ออีกประมาณสักครึ่งชั่วโมงนะครับ หมูตอนนี้ก็สวยนะครับ น่าทานมากๆเลยครับ เอาไปทอดนะครับ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ หรือจะกินกับข้าวสวยก็อร่อย เป็นการถนอมอาหารที่เก็บไว้ได้นานนะครับ สามารถแช่ในช่องฟรีซได้นานเลยครับ หลังจากตากรอบที่ 2 อีกครึ่งชั่วโมงตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเก็บใส่กล่องไว้นะครับ เดี๋ยวจะแบ่งกินเลยนะครับ แล้วก็ส่วนที่เหลือก็จะเก็บใส่ช่องฟรีซไว้นะครับ เก็บได้นานมากๆเลยครับ หมูแดดเดียว ลองไปทำตามดูนะครับ อร่อยมากๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หมูแดดเดียวนะครับ ตามสูตรของ Tammeema นะครับ สามารถทำตามกันได้นะครับ เดี๋ยวเราจะแบ่งไว้ทอดด้วยนะครับ ส่วนนี้ก็จะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะครับ จะใช้พริกไทยค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเศษหมูที่เราหั่นเป็นเศษๆไว้นะครับ เราก็เอามาหมักเช่นเดียวกันครับ สามารถไปทำตามกันได้นะครับ ฝากติดตามช่อง Tammeema ด้วยนะครับ ใครที่ทำตามแล้วสามารถคอมเมนต์มาหน่อยนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ แล้วก็กด Subscribe ช่องให้ Tammeema ด้วยนะครับ เดี๋ยวรอบหน้าจะทำเมนูอะไรรอมาติดตามกันครับ